สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai Armour Innovation วันนี้เราจะพาทุกคนมาเจาะลึกการรีวิวและอธิบายอาวุธที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมาก นั่นคือ Thailand สองพันยี่สิบหก Next Generation IMI Galtaz ซึ่งถือเป็นแพลตฟอร์มปืนซุ่มยิงกึ่งอัตโนมัติหรือปืนประจำหมู่ยิงแม่นที่พัฒนาต่อยอดจากตระกูล IMI Galil และ Galtaz แบบดั้งเดิมโดยถูกออกแบบให้ตอบโจทย์การรบสมัยใหม่มากยิ่งขึ้นในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกปืนรุ่นนี้มีโครงสร้างที่แข็งแรงทนทานแต่ยังคงความคล่องตัว ตัวปืนผสมผสานดีไซน์เชิงยุทธวิธีสมัยใหม่เข้ากับเอกลักษณ์ด้านความอึดของตระกูล Galil มาพร้อมลำกล้องความแม่นยำสูงขนาด เจ็ดจุดหกสองคูณห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร NATO พานท้าย ปรับระดับได้และพับได้เพื่อความสะดวกในการพกพา รางพิกาตินนี่สำหรับติดตั้งกล้องเล็งและอุปกรณ์เสริมต่างๆ รวมถึงขาทรายแบบติดตั้งถาวรเพื่อเพิ่มเสถียรภาพในการยิง ทำให้ภาพรวมของภายนอกดูพร้อมใช้งานในสนามรบและรองรับการใช้งานที่หลากหลาย ภายในตัวปืนใช้ระบบแก๊สลูกสูบระยะยาวและลูกเลื่อนหมุนซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความเชื่อถือได้สูง แม้ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายชิ้นส่วนภายในได้รับการเสริมความแข็งแรงเพื่อรองรับแรงดันของกระสุน NATO อย่างต่อเนื่องพร้อมการทำงานที่นุ่มนวลและลดแรงถีบ ระบบไกแบบสองจังหวะช่วยให้ควบคุมการยิงได้แม่นยำ ตัวโครงปืนถูกกลึงด้วยความละเอียดสูงและเคลือบสารป้องกันการกัดกร่อนเพื่อยืดอายุการใช้งาน ด้านสมรรถนะการยิง IMI Galtaz รุ่นใหม่นี้โดดเด่นด้วยความแม่นยำในระยะกลางถึงไกล ความเร็วปากลำกล้องมากกว่า แปดร้อย เมตรต่อวินาทีและลำกล้องหนักแบบเกรดแข่งขันที่ช่วยรักษาความเสถียรในการยิงต่อเนื่อง ทำให้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับบทบาทพลยิงแม่นหรือสนับสนุนหน่วยรบโดยไม่ต้องใช้ปืนซุ่มยิงแบบลูกเลื่อนที่มีน้ำหนักมากเกินไป ในด้านความปลอดภัยปืนรุ่นนี้ติดตั้งระบบ safety หลายชั้น ไม่ว่าจะเป็นคัน safety ที่ใช้งานง่าย ระบบบล็อกลูกเลื่อนที่มั่นคงรวมถึงการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อลดความเสี่ยงจากการใช้งานผิดพลาด และยังมีตัวบ่งชี้สถานะรังเพลิงและแมกกาซีนเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในสถานการณ์ตึงเครียด จุดเด่นสำคัญของ Galtaz คือการผสมผสานความทนทานแบบคลาสสิกเข้ากับความยืดหยุ่นสมัยใหม่ รองรับการติดตั้งออปติกเลเซอร์หรืออุปกรณ์ตรวจจับกลางคืนและความร้อน สามารถปรับแต่งให้เข้ากับผู้ใช้งานได้หลากหลาย และทำหน้าที่ได้ทั้งการยิงแม่นยำและการยิงสนับสนุนอย่างรวดเร็ว สำหรับราคาแม้ข้อมูลอย่างเป็นทางการของรุ่นที่ใช้งานในประเทศไทยปี สองพันยี่สิบหก อาจแตกต่างกันไปแต่ปืนกึ่งอัตโนมัติระดับนี้โดยทั่วไปจะมีราคาตั้งแต่หลักหลายหมื่นถึงแสนดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และการจัดชุด สรุปแล้ว Thailand สอง พันยี่สิบหก Next Generation IMI Galtaz คืออาวุธที่สะท้อนการพัฒนาอาวุธปืนยุคใหม่อย่างแท้จริง ด้วยโครงสร้างที่แข็งแกร่งระบบภายในที่เชื่อถือได้สมรรถนะสูงความปลอดภัยรอบด้าน และความสามารถในการปรับใช้งานที่หลากหลาย ทำให้มันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับกองทัพและหน่วยพิเศษที่ต้องการยกระดับขีดความสามารถด้านการยิงระยะไกลในอนาคต